ดีเลย์ไปนิด ตงตงโกรธชัดเจน เบสทำให้ลมออกหูอีกแล้ว ยอมรับว่าดูใจกันอยู่สำหรับเบส รักษ์วนีย์ ลูกสาว สมรักษ์ คำสิงห์ และพระเอกหนุ่มสุดฮอต ตงตง กฤษกร ที่ก่อนหน้านี้มีภาพน่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กออกมาให้เราได้ชมกัน แต่ก็ไม่วายเจอดราม่ากันพอสมควร ทั้งคู่ก็จับมือก้าวผ่านดราม่ากันมา ท่ามกลางกำลังใจจำนวนมาก ล่าสุดตงตงเพิ่งเห็นภาพสุดแซ่บของสาวเบส ที่ใส่กางเกงขาสั้นสีขาว พร้อมกับเกาะอกสีขาวสุดเซ็กซี่ โพสท่าเลือดๆข้างที่นอน ซึ่งเป็นภาพที่ลงเมื่อวันที่ ยี่สิบ พค หกสี่ ผ่านไปสองวันเหมือนหนุ่มตงตงจะเพิ่งเห็น เพราะเพิ่งเข้ามาคอมเมนต์อีโมจิโกรธ ที่มีตัวเดียวแต่รู้เลยว่าโกรธจริง ทำเอาแฟนคลับแห่เข้ามาคอมเมนต์แซวตงตงที่เพิ่งเห็น เห็นช้าแต่ก็มาจริงๆเลย